สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลนะครับผมการคำนวณ ชุดสามตัวบนนะครับผมเป็นชุดสรุปในงวดวันที่นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับ ข้อมูลและก็แนวทาง ข้อมูลเป็นนะครับผมข้อมูลเป็นแค่แนวทางนะครับผมความน่าจะเป็นนะครับของการบวกกันของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ไม่มีผลใดๆต่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดที่จะมาถึงนี้นะครับแต่อย่างใดขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงใช้ วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับชุดสรุปสามตัวบนนะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำขึ้นนะครับด้วยความชอบส่วนตัวนะก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนำข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจใน ตัวเลขที่ท่านชอบนะครับด้วยตัวของท่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลสุดท้ายนะในการตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับผมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถูกใจนะครับก็นำไปใช้งานนะครับไม่ถูกใจก็ มองข้ามผ่านไปได้เลยนะครับผมไม่มีใครว่าอะไรนะครับ ข้อมูลเป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะนำผลนะครับการคำนวณเพื่อนำไปเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูที่การคำนวณสูตรหลักร้อยบนนะครับใช้หลักพันนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างนะครับจำนวนสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวนสองครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่อ่าโทษทีหลักสิบนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นนะครับหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งอ่าห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ หลักสิบนะครับ <coughs> เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง โทษทีนะครับ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์หน้าเท่ากับสิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักศูนย์ จากนั้นก็นำผลมาบวกรวมกันนะครับหลักร้อยได้เท่ากับสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่ง จากนั้นนำไปบวกด้วยสี่คงที่นะครับหนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับห้านะครับห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหก หกบวกด้วยสี่คงที่ก็จะได้เท่ากับสิบนะครับก็ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ก็จะได้นะครับหลักร้อยสี่ตัวงวดนี้เป็นหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ ทีนี้มาดูการคำนวณนะครับในสูตรของหลักสิบนะครับ หลักสิบใช้จำนวนนะครับ หลักสิบบนนะครับจำนวนสองครั้งหลักสิบล่างจำนวนสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สามครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับจำนวนสองครั้ง ก็บวกตัวเลขนะครับที่มากกว่าหนึ่งครั้งเป็นนะครับผมหลักสิบบนนะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขแปด หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองนะครับสามบวกกันสามครั้งได้เท่ากับเก้า หกบวกกันสองครั้งได้เท่ากับสิบสองใช้ผลเฉพาะนะครับหลักหน่วยเลขสอง จากนั้นก็นำมาบวกรวมกันนะครับหลักสิบได้เท่ากับนะครับแปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกห้าได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกแปดได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบหก สี่สิบหกบวกสองได้เท่ากับสี่สิบแปดนะครับได้หลักสิบตัวแรกเป็นเลขแปดนะครับจากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับแล้วก็เก้าบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับได้เท่ากับหก หกบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับเจ็ดก็จะได้เป็นนะครับหลักสิบในงวดนี้แปดเก้าหกเจ็ดนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่การคำนวณหลักหน่วยบนนะครับใช้หลักหมื่นจำนวนสองครั้งนะครับ หลักพันจำนวนสองครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ จำนวนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนสองครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนสองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ ก็ให้บวกตัวเลขนะครับที่มากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะ สามบวกสามเท่ากับหกนะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปด ห้าบวกห้าเท่ากับสิบได้ศูนย์นะครับแปดบวกแปดได้สิบหกได้หก เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับจากนั้นก็นำมาบวกรวมกันนะครับ หลักหน่วยบนนะครับหกบวกแปดได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกหกได้เท่ากับ ห้าสิบห้านะครับได้เป็นตัวเลข อ่าตัวแรกนะครับเลขห้าจากนั้นนำไปบวกด้วยหกคงที่นะครับได้เท่ากับหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับเป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสามนะครับก็จะได้หลักหน่วยมาเป็นนะครับ ห้า หนึ่ง สองและก็สาม ทีนี้ก็มาจับชุดนะครับสองตัวบนนะครับในชุดเต็มนะครับก็คือหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็จะออกมาเป็นนะครับแปดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าสองและก็เก้าสามนะครับต่อมาเป็นหกนะครับหกห้า หกหนึ่ง หกสองและก็หกสาม ชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับแล้วก็เจ็ดสาม หลักสิบเด่นสามตัวนะครับเด่นสามตัวของหลักสิบงวดนี้นะครับเป็นนะครับ แปดนะครับ หก เจ็ดนะแล้วก็หลักหน่วยนะครับที่เด่นนะครับในงวดนี้นะครับแปด หก เจ็ดหลักหน่วยเด่นอยู่ที่ห้านะครับ สองและก็สามนั่นเองนะครับ ชุดเด่นก็จะออกมาเป็นนะครับ แปด ห้า แปด สอง แปด สามนะครับ หก ห้า หก สอง หก สามแล้วก็เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับก็จะเป็นจำนวนหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุดเด่นๆนะครับ วันนี้ก็จะดึงนะครับออกมาหกชุดเด่นๆนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อที่จะนำมาใช้คู่กับหลักร้อยนะครับผม ออกมาเป็นนะครับ อ่ะ โทษทีนะครับเก้าห้าก็อยู่ในชุดเด่นนะครับเพราะว่าชนอยู่ที่ห้านะเก้าสามนะครับก็เด่นนั่นเองนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชุดนะครับเป็นชุดเด่นนะในการตัดครั้งแรกนะครับ ดึงชุดเด่นออกมาเป็นชุดที่สองนะครับก็จะเป็นนะครับแปด ห้า เก้า ห้า หก ห้าและก็เจ็ด ห้านะครับอีกชุดก็จะเป็น แปด สาม เก้า สาม หก สาม เจ็ด สามนะครับ ดึงชุดเด่นหกชุดนะครับวันนี้เน้นๆนะครับเป็นเก้า หกอ่า เก้า ห้า หก ห้าและก็เจ็ด ห้านะครับ เก้า สาม หก สามและก็เจ็ด สามนะครับจำนวนหกชุดเด่นๆนะครับ หลักร้อยบนนะครับผมเด่นที่หนึ่งกับห้านะครับวันนี้ฟันไปที่ตัวเดียวนะครับหลักร้อยบนนะ งวดนี้นะครับเป็น เด่นห้านะครับห้า เก้า ห้า นะครับชุดสามตัวบนที่เป็นหลักร้อยนะ ห้า หก ห้า ห้า เจ็ด ห้า นะครับแล้วก็เป็น ห้า เก้า สาม ห้า หก สาม ห้า หก เจ็ด หลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก เจ็ด นะครับก็เลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะครับในงวดนี้ก็เป็นนะครับชุดสามตัวบนนะครับจำนวนหลักร้อยนะครับ ที่เป็นเลขห้านะครับจำนวนเก้า อ่า หกชุดนะครับแล้วก็หลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งจำนวนหกชุดเช่นกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่จะนำข้อมูลไปวิเคราะห์และพิจารณานะครับตัดสินใจนะครับ วิ่งบนในงวดนี้นะครับผมเด่นนะครับสองตัวนะครับคัดเด่นสุดจริงๆนะครับผมเป็นอ่าห้านะครับแล้วก็หกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูข้อมูลนะครับสองตัวล่างกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ชุดสรุปนะครับ สองตัวบนนะครับเด่นสุดๆอยู่ที่หกตัวนี้นะครับผมถ้าโชคดีก็คงมานะครับตามสูตรการคำนวณนะถ้าโชคไม่ดีก็ไม่มานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่จะนำข้อมูลนะครับไปตัดสินใจ ด้วยตัวของท่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมข้อมูลเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับความน่าจะเป็นเท่านั้นขอให้ทุกท่านจงใช้ วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเองสำหรับวันนี้นะครับจบข้อมูลกันแต่เพียงเท่านี้รอพรุ่งนี้นะครับผมเป็นชุดสองตัวล่างนะครับแล้วก็ ชุดสรุปก็ลงไปแล้วนะครับผมสองตัวบนสามตัวบนนะครับในงวดนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆกันทุกๆท่านนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ